องสาม
สวัสดีครับผมเอคร
สวัสดีครับ ผัมโจ้ครับ
บ อ่าวันนี้รายการเอเจอร์ Variety เกษตรไทยนะครับก็มาถึงที่
ศรีบรรพต
ตำบล ศรีบรรพตอยู่ไหนพี่โจพัตต้าลุงนะฮะ
จังหวัด พัทลุงครับ และวันนี้มาที่สวนการเรียนรู้นะครับ
อืมสวนของ
สวนเกษตรประยุกต์
อ่าสวนเกษตรประยุกต์ของอาจารย์ทวี
จากทวีนวล
นวลเรืองได้ยินได้เห็นแต่นามสกุลนะฮะนายทวีนวลเรืองนี่
นวลเรือง นะครับโอ้โห ได้ข่าวว่าอาจารย์ทวีนะครับ ใช้ไบโอกรีน
ครับ
Tehno Green เนี่ยไปเพียง 10 วัน
ครับ
นะครับ ผลผลิตเนี่ยครับแตกต่างกันเยอะมากมายนะครับ ตัวนี้ไปดูกันนะครับว่าผลผลิตของอาจารย์ทวีนะครับ ที่เป็นสวนการเกษตรตรงนี้ครับมีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับโอเค ไปดูกันครับ
มาใกล้ๆเลยนะใกล้ๆของอาจารย์ทวีนี่คือ
อ่า อ่า มาดู
เอาง่ายๆเลยที่เรากินกันทุกวันนะฮะชาวสวนก็ชอบมากหนอกไอ้หนอกขนมจีนบ้าง นี่ผัดผัดก็อร่อยจังนะ
อร่อยมะเขือยาว
ผัดผัดผัดมะเขือยาวนะครับมะเขือยาวตอนก่อนนู้นนะฮะก่อนไม่ใช้คู่ดีเทียมันเป็นยังไงครับ
อืม
อาการของต้นหรือว่าสีของต้นหรือของใบ
อ่าสีมันไม่ค่อยสวยใบมันไม่ค่อยใหญ่ แล้วแล้ว
อ่าอ่า
อืม
แล้วพอใช้แล้วรู้สึกใบมันใหญ่ขึ้น
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดก็คือใบโตขึ้น
อ่า
โตขึ้น
นะข้อที่หนึ่งนะ แล้วผลผลิตนะดูผลผลิตครับ
อ่า ผลผลิตก็โอเคนี่มันออกมาแล้วก็ลูกมันจะสวย
อ่า นี่คือ
อืม
สวย
ผิวสวยนะ
แล้วก็ไม่มีแมลงมาเจาะมาใจ
อ่า ให้อาจารย์ทวีเล่าดูครับอ่ามีมี
อืม
อ่า
อะไรอีกครับอาจารย์อาจารย์ทวีครับ
แล้วก็ใบเห็นไหมใบก็ไม่มีอะไรมากินเลย
อ่าดูยอดดูยอดใบสวยงามนะครับ
อ่าครับ
อ่า นี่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 ลูกใหม่จะมาแล้วลูกใหม่จะ
อ่า
อ่ามาแล้ว
มาแล้วอ่าลูกใหม่จะมาแล้วครับ
ครับครับ
อ่า ดอกเห็นไหม
อันนี้ลูกแรก
อ่า
ลูกแรก
ออกลูกแรกอ่า
ลูกที่หนึ่ง ครับ
โอเคอาจารย์ทวีครับมีอะไรอีกไหมครับ
ลูก
ตัวที่ที่อ่าไปดูหน่อยครับ
อ่าดูตัว อ่าดูนี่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 
อ่าอ่านี่อันนี้อะไรครับนี่
นี่คืออะไรครับ ถั่วฝักยาว
ตัวฝักยาว
ตัว
อ่านี่พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
ของผมปลูกแบบคอนโด
อืม
นี่เป็นคอนโดนะ
อ่า ตัวแบบคอนโดนะ
อ่าคอนโด เดี๋ยวก็ว่าคอนโดคืออะไรแต่
อ่า
พอมาใช้ตัวนี้ประมาณสิบวันนะ
ครับ
ดูได้เลยว่าใบมันสวยมาก
ใบสวยเนาะถ้าพูดถึงรุ่นเดียวกันหรือว่าวัยเดียวกันนี่ก็
โอเค
อืม มันเปลี่ยนมันโตมันโต
โตกว่าเนาะอาจารย์เนาะ อ่าแล้วอันเนี้ยต้นอะไรอาจารย์กระเฉดก็นะกระหลำ
อันนี้กะหลำ
กะหลำ
กะหลำ
กระหลำนี่โอ้ลงหลายวันแล้วใบก็คือใหญ่นะปกติ
ครับ ครับ
โอเค
ทั่วไป
โอเค ไปตรงไหนครับอาจารย์
ครับอ่า
จะพา
ตามไปเลยครับ
นี่นี่
ไปพาไปพาไปอาจารย์
ตามไปเลยตามไปเลย
มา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 ดูทุเรียน
อ่าตามไปเลยครับ
ทุเรียน
ไปดูทุเรียนครับทุเรียน
อ่า ทุเรียน ทุเรียน
ทุเรียนพันธุ์อะไรนี่ครับหมูสันคิงไหมหมู
นี่สวนเกษตร
อ่ะ
สันคิง
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
นี่พันธุ์นี้ดังที่สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาและก็มาเลเซียนะครับหมูสันคิงกิโลละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับ
อ่า อ่ะ
อาจารย์ครับ
อ่าครับ
ต้นทุเรียนที่อาจารย์ปลูกเนี่ยครับตอนนี้ใช้ Tehno Green เบลกรีนนะครับ
ใช้แล้ว แต่ว่าถ้าถ้าเห็นความแตกต่างจะเห็นต้นโน้นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
อ๋อ ใช่รู้ดูความ
อ่าไปดูครับ
ต้นใหม่
แตกต่าง
ไปดูครับไปดู
ดูต้นใหม่
อันนี้มันใกล้แดดใช่ไหมอาจารย์
เข้าไปดูครับ
อ่า มันใกล้แดด
อ่าใกล้แดด
อ่า อันนี้ดู
กระลำกระลำกระลำ
กะหล่ำ
กะหลำ
กะหล่ำธรรมดาผมปลูกครั้งแรก
อืมกระลำ
อืม
เมื่อก่อนนี่มันหนอนมันกินหมดเลย
อ๋อนี่ไม่มีหนอนนะ
ตอนนี้ไม่มีไม่มีหนอนนี่นี่นี่
โอ้ เกิดจากการที่เราใช้ Tehno Green เบลกรีนไม่มีหนอน
ใช่ใช่ใช่ไม่มีหนอนดู
อ่า
ดูมันมันเริ่มเริ่มได้หัว
ไอ้ตัวนี้แปลกนะมันไล่หนอนได้ด้วยเดี๋ยวอาจารย์ผมผมใส่แล้ว
โอเค
เขาบอกว่านี่เห็นไหมเพิ่มนะเพิ่มภูมิต้านทานโรคและแมลงได้นะฮะท่านผู้ชม
อ่
อืม
ครับ เออผมแปลกใจว่าทำไมหนอนไม่มานะครับ
า ใช
เพ่ราะว่ามันเพิ่มภูมิต้านทาน
มันเหมือนมันเป็นโพลิเมอร์เคลือบใบทำให้แมลงไม่ไม่เจาะนะครับลื่น
นะ อ่า เพิ่มออกซิเจนในดินและน้ำนะครับอ่าขวดสีเขียวนี่คือ
อ่าครับ ครับ
Tehno Green นะฮะ
อ่า
โอเค
ใช้คู่กับสีแดงก็คือ
ไบโอกรีน
เบลเทคโนกรีนนะครับเบลกรีน ก็คือนี่กระตุ้นจุลินทรีย์ในดินนะนะฟื้นฟูสภาพดิน
โอเคครับ อ่าอาจารย์ทวีพาไปเลยครับอะไรครับ
อ่าดู นี่มานี่มาสวนแ
นี่อะไรครับ
นี่ถั่วไหม
ต่อยากอยากตัว
ถั่ว
แต่อยากให้ดูทุเรียนต้นนี้หมอนทอง
อ่าทุเรียนทุเรียน
หมอนทอง
หมอนทอง
อ๋อต้นนี้หมอนทองครับ
นี่ใบเก่านี่ใบเก่านี่ใบใหม่ที่ออกมา
ใบเป็นไงครับ อ๋อใบเก่า โอ้
เฮ้ยแต่
ใบ
โห ใบเก่าใบใหม่นี่
ดูว่าใบมันใหญ่เนาะ
โอ้ใบมันใหญ่
อ่าใบมันสวย
นี่เพิ่งออกเพิ่งออกมาไม่กี่วันนี่แหละ
ขึ้นนะครับ อือหือ
ครับ
อ่าใบมันสวยด้วยแล้วก็
ใบใหญ่งามเลย
มันเจริญเติบ
สีมันน่ารักอ่ะ
น่าเติบโตไวขึ้น
อ่าโอเค
นะครับอาจารย์
ครับครับ
โอเค
อาจารย์อะไรต่อครับไป
ไปเลยครับอานพาเลย
อ่ามามานี่คือตัวเรื่อง
อะไรต่อ เฮ้ยบ้านอาจารย์ทวีเนี่ยผลไม้เยอะนะต้นไม้เยอะนะ
ครับ
เรื่อง
อ่ะพี่โจ
นี่อะไรครับ
ต้นทุเรียนต้นนี้ฉีดยังครับ
ทุเรียน ทุเรียน
ตอนนี้ก็หมอนทองไหมหมอนทอง
หมอนทองเอามาดูต้นนี้
ครับ
ดูดูมันใหญ่ขนาดไหน
โอ้โห นี่อะไรครับอาจารย์
นี่กิ่ง
ขิง
โอ้
โอ้โห
กิ่ง
ขิงที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับกระชายขิง
ขิง ขิงนะครับ ขิง
อ่านี่นี่ขิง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 
ใช่
ต้นสูงนะอาจารย์นะ
โอ้ต้นมันใหญ่
ไอ้นี่ฉีดฉีดคู่นี้ยังครับ
ปีแล้วครับปีแล้วปีแล้ว
อ๋อฉีดแล้วนะ อ่าฉีดเทคโน
ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มาก
เทคโนก็สีเขียวนี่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 ไบโอ
แต่แต่แต่วัสดุปลูกนี่ผมผลิตเองหมดนะ
นะครับ
อา
อืมเทคโนไบ่โอ
อ่า
วัสดุปลูก
นี่ครับ
ผมผมเอาตัวนี้มาเสริมแค่นั้นเองผมมาเสริมแล้วก็ถือว่าโอเค
ใช่ไหมครับ อ๋อนะครับ คือดีโตดีอยู่แล้วแล้วก็มันโตดียิ่งขึ้น
อ่าใช่ ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นจุลินอะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรนะปุ๋ยธรรมชาติหมักน้ำหมัก
นะครับ
ไอ้ไอ้นี่น้ำหมักน้ำ
น้ำหมักชีวภาพ
อ๋อ
วิธีวิธีดูของผมนะ นี่คือน้ำหมักผมมาวางเข้าไปตรงนี้ปั๊บ
น้ำหมัก อ่า
รดน้ำน้ำนี้มันจะล้นออกมากลายเป็นปุ๋ยอัตโนมัติไป
อ๋
อ
เลยเอ้ย
ืม
อนี่คือวิถีเกษตรยุคประยุกต์ใหม่เลยนะ
เวลาฝนตกก็เหมือนกันมันตกมันใส่ในนี้จนน้ำเต็มมันล้นออกมาเอง
อ๋ออ๋อ มัน
ไอ้
อ๋อ
ไม่ต้องใช้เคมี
ทีนี้ผมจะใส่อันนี้เข้าไปด้วยหลังจากนี้
อ่านี่คือชีวภาพเนาะ
ใส่เข้าไปเลย
กับไอ้ตัวนี้เทคโนโลยีมากิน
ใช่ใส่เข้าไปเล็กน้อยใส่.
ใส่ตรงนี้เลย